มาชมวิวยามแลงของเมืองทะเลทรายจ้า ยังอยู่อันฮัสซาอยู่จ้ะ มาสวนมาการ์เด้น มาทะเลทรายมองไปเห็นภูเขา ยังกลิ่นไอบ้านนอกอยู่ได้จ้ะ ก็คือบ้านนอกภาคอีสานของเฮาอยู่ได้ล่ะ กลิ่นไอเขาเจ้า ฟีลเขาเจ้าก็ได้ กลิ่นไอของอันยามมื้อแลงหั้นนะ ฟีลทะเลทรายคือกันจ้ะ ข้อยมักขนาดบรรยากาศฟีลแบบนี้ ฟีลแบบบ้านๆนี่นะ พอดีไปสวนหย่อมไปการ์เด้น การ์เด้นเขาเจ้าสร้างอยู่ในกลางทะเลทราย ห่างออกจากหมู่บ้านจักหน่อยหั้นนะ บัดนี้ก็เลย เฮ้ยว่ะ กลิ่นอายบ้านเฮาคือกันกับทะเลทรายก็คือกันเนาะซั้นดอก เอาสิชมวิวนำกันยามมื้อแลงจ้ะ จากหั้นข้อยก็เข้ามาในสวนหย่อม ทะเลทรายเขาเจ้าก็มีอูฐจ้ะ มาให้คนขี่ มาเมืองทะเลทรายก็ต้องมีอูฐเนาะจ้ะ อยู่เมืองทะเลทรายเมืองอาหรับต้องมีอูฐ แต่ข้อยก็บ่ได้ขี่ดอกข้อยย้าน อยู่เมืองทะเลทรายมันต้องมีอูฐแม่นบ่จ้ะ ข้อยก็ทำตัวคืออูฐนี่แหละจ้ะ กลับเมืองไทยข้อยก็กินตุนไว้คืออูฐนี่แหละจ้ะ บัดมาฮอดบาเรนฮอดเมืองแขกข้อยก็คิดฮอดอยากกินข้อยก็บ่อยาก เพราะว่าข้อยตุนไว้แล้วหั้นนะ เออ ข้อยเอาแบบอูฐเลยล่ะวะ เพราะว่าหยังกินเต็มที่บัดห่ากลับเมืองนอกบ่ต้องกิน เพราะว่ากินเบิดทุกอย่างแล้ว บ่ต้องหิวบ่ต้องอยากว่ะ เพราะว่าเรากินเต็มที่แล้ว พุ้นล่ะคติข้อย การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก พุ้นล่ะจ้ะเบิ่งแม่ฮอส ขี่ให้คนนั่นชม ตอนนี้ยังบ่ค่ำเท่าใด เขาเจ้าก็เริ่มเปิดไฟแล้ว ค่ำจักหน่อยนี่สิถ่ายเพิ่นเบิ่งจ้ะ แฮ่งงามจ้ะ เออ เขาเจ้าอันใช้บ่ใช้น้ำมันเดะ เขาเจ้าอยากเอาให้มันกินฟีล ฟีลอันนั่นนะ ฟีลทะเลทรายจั่งซี้นะจ้ะ ใส่น้ำมันก็ได้ แต่ว่าน้ำมันมันก็ถูกเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าอยากใช้ฟีลบ้านบ้านหั้นนะจ้ะ ค่ำมาจักหน่อยเขาเจ้าสิเปิดไฟแฮ่งสิอั่นงามจ้ะ มืดแล้วผัดมีไฟหั้นนะ อ่า มันเขาเจ้าก็มีแนวเล่น มีม้าน้อยให้ขี่ มีม้าใหญ่ให้ขี่ มีอูฐให้ขี่จ้ะ เขาเจ้าใช้อันทะเลทราย ตอนนี้ก็ซุ่มค่ำแล้วจ้ะ ใกล้จะถึงเวลากินข้าวได้แล้ว เดือนถือศีลอดเนาะจ้ะ ผู้คนก็เตรียมตัวนั่งรอฟังเสียงสัญญาณกินข้าวได้ เพิ่นสิฮ้องอัลลอฮุอักบัรแล้วจ้ะ นำอันมัสยิดเสียง ก็แปลว่ากินข้าวได้ เขาเจ้าก็ต้องกินเมล็ดปาล์มก่อนจะอินทผลัมก่อน กับจิบชาก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าร่างกายเราต้องการน้ำตาล เขาเจ้าก็กินของหวานลงก่อน ล้างปากซะก่อนหั้นนะ หกโมงครึ่งก็สิเริ่มกินข้าวได้แล้วจ้ะ ก็เป็นเงียบๆแล้วจ้ะสวนหย่อม พากันนั่งพุ้นถ้ามากินข้าวสวนหย่อม ผู้อยู่บ้านก็ท่ากินข้าวคือกันจ้ะ กินข้าวแล้วแล้วดึกๆเต็มจ้ะสวนหย่อม รอชมกันเด้อจ้ะ จะลงไปเรื่อยๆจ้ะคลิป มันแตกต่างกันจั่งใดตอนหัวค่ำกับตอนดึกมาเดือนรอมฎอน แมวข้อยก็มาท่ากินนำบัดนี้ เออ แมวเขาจะฮ้องอาราบิกว่าซันนูด ซันนูดก็มาเมียวเมียวเมียวมาท่ากินข้าวโตงามงามมีแต่โตตาแพงจ้ะ สะอาดแท้ได้ขนมัน มันเป็นแมวสวนหย่อมเนี่ยจ้ะ ขนมันก็ปุยคือนุ่นนี่นะ เออ งามตาแพง มันนั่นหนาวบ่เมืองทะเลทรายยามหนาว มันละขนมันละงาม ขนแมวนี่อุ้ยเป็นตาจับตาเลี้ยงตาบายแท้ คลีนสะอาดจ้ะ ซันนูด เฮาสิมาเมียวเมียวเมียวนี่มันบ่ได้เข้าใจเด้อจ้ะเด้อ แมวเมืองอาหรับ มันต้องตึ๊ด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 ตัวเว้านำมัน เว้าก็ต้องเว้าอาหรับเด้อจ้ะ เมืองอาหรับแมว เฮาสิเว้าไทยนำมันมันบ่เข้าใจเด้อจ้ะ คือกันกับหมานี่แหละเนาะ ฝรั่งเลี้ยงเว้าภาษาอังกฤษนำ ต้องเว้าภาษาอังกฤษนำมันเด้อจ้ะ หมามันจั่งเข้าใจ คันเจ้าของมันเป็นฝรั่ง แมวก็คือกันจ้ะ ต้องเว้าภาษาอาราบิกกับมัน ไล่ก็บ่ติง ไล่คือไทยจ้ะ ต้องไล่เป็นภาษาอาราบิก พู้นน่ะเพิ่นสิจอบกินอาหารข้อย ตาซังขนาด อุ้มเมือใส่กระเป๋าเมือเลี้ยงได้นี่ว่ามาใกล้เด้อว่า ไผบอกมึงตาแพงว่ะ จับหากบ่ได้เด้อจ้ะนี่ มาใกล้หากจับบ่ได้เด้อ มันบ่ให้จับเด้อจ้ะ เพิ่นจอบย่อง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 เข้ามาเลย ค่ำมามืดแล้วบาดนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วเขาก็คนก็เริ่มจะไหลมาแล้วก็เจ้าก็เปิดน้ำพุขึ้น ฟ้ามืดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ฟ้ามืดก็คงบ่ดน คือเพิ่นว่า เห็นสนตะเว็นยามเช้า บัดนี้เขาเจ้าก็มาปิกนิกกันละจ้า พากันกินข้าวอิ่มก็มาจิบชากัน ปิกนิกดื่มชาเด้อจ้ะ เมืองอาหรับ นั่งปิกนิกกันเอาชามาจิบมาใส่กระติกน้ำร้อนมา มานั่งจิบกันคุยกัน ธรรมเนียมเขาเจ้าสิเป็นประมาณนั้นซั่นจ้ะ
Have bicycle.
เออมาแต่ทางใดน้อนี่คือสู่จูจีกันแท้เนาะ มันบ่แม่นคนบ้านอาหรับแล้วรุ่นนี้ คันอาหรับซาอุดีนี่บ่ได้จ้ะแบบนี้ผิด เออ จูจีกันแบบนี้บ่ได้เลย สงสัยสิคนทางอื่น เพราะว่าบ่ใส่ชุดคลุมดำ เด้
They will go on the bridge up.
ปกติเขาเจ้าก็ต้องปิดตาคักนำหั้นนะ เพื่อกันแบบนี้บ่ได้เด้อจ้ะเด้อมุสลิม ออกข้างนอกหั้นผิด ผิดระเบียบ อืม
Same we look uh, the man
มี สะพานนำเด้อจ้ะ
ไป China นะ
เล่น ไต่
โอ้ไปไปอ่า
ไต่อันนี้ก็จ้างจ้ะเสียค่า
ไป อ่ารัสเซีย
เขาเจ้าสิมีอัน อัน
เลย
สลิงบ่อิหยัง ฮ้องอิหยังเกาะไว้ใส่ในแอวกันร่วง ไต่สะพานช่วงหนึ่งครึ่งหนึ่งสิเป็นหญ้า อีกครึ่งหนึ่งหั้นเป็นน้ำสะพาน ก็มีเด็กน้อยเล่นอยู่เด้อจ้ะ ผู้ใหญ่ก็เล่นจ้ะ แต่ว่าอันมันยังเว้นอยู่ยังบ่มีไผมา วันนี้มาโชว์ถ่ายอันนี้ปันเบิ่งจ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดอันหม้องส่วนตัวให้นำจ้ะ บางเทื่อเขาเจ้ามักแบบส่วนตัวมา เขาเจ้าก็เฮ็ดกระท่อมเป็นแคมป์เป็นแคมป์น้อยๆให้ เพื่อไผอยากมาเฮ็ดคล้ายๆฟีลบ้านนอกหั้นนะจ้ะ เขาเจ้าก็เอาใบอินทผลัมมามุงมามุงเฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนเพื่อไผอยากอยู่ห่างไกลหมู่ห่างหมู่ก็ อยากมาอยู่จั่งซี้มานั่งปิกนิกกันจั่งซี้ก็มาได้จ้ะนี่นี่ เขาเจ้าก็เอาอันพรมมาปูแล้วก็ หมอนแมนเขาเจ้าก็เตรียมมาได้จ้ะมาปิกนิกกันแขก เขาเจ้าเตรียมพร้อมอุปกรณ์มีฮอดหมอน อืม บัดนี้ก็เริ่มหลายแล้วจ้ะบัดนี้ ร้าน coffee shop เขาเจ้าก็มาปู เบาะไว้ให้คนเช่าก็มีจ้ะ เป็นคือเก้าอี้นี่ เขาเจ้าก็ติดป้ายไว้ให้เช่า อันนี้ก็ปิกนิก อันนี้ก็ได้แต่ว่าเขาเจ้าสิเอามาเอง
เป็น have เป็น same hut ก็มี same house ก็มี
มาครบ
same resort.
อืม เก้าอี้นั่งแบบนั่งก็มีนะจ๊ะอยู่เมืองแขก มันจะนั่งแล้วมันสิเลิ่งหลังได้หั้นนะจ๊ะ สมเมืองแขกจ้ะเอ้ย อินทผลัมเต็มสวนหย่อม อินทผลัมมีแต่ต้นใหญ่ๆดอกบ้านเฮามันหากก็เริ่มต้นเนาะจ้ะ นี่เด้เขาเจ้าก็มีน้ำชาเตรียมสองสามกระติก มาปูปูไว้เขาเจ้าก็ไปย่างเลาะซะก่อนก็มีจ้ะ coffee shop ก็มีเฮาจะอันบ่ได้เอากาแฟมาเฮาก็ ซื้อกินก็แก้วบ่แพงจ้ะ อันนี้เกาะกลางน้ำจ้ะนี่เพื่อบางคน ว่าอยากเป็นอันปิกนิกกลางเกาะก็มีจ้ะเขาเจ้าก็จัดไว้ให้ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดดีจ้ะเมืองซาอุ เขาเจ้าอันเฮ็ด สำหรับปิกนิกนี่คักๆๆว่ะ ไว้ให้อันผู้คนได้ออกนอกบ้านไปเที่ยวไปหยัง อันนี้ปกติอันล็อกนี่ดินพื้นนี่มันจะเป็นเลิกได้จ้ะ จุดนี้เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดเป็นทรงสนามฟุตบอล แล้วก็ใช้พื้นที่เป็นคือจุกลุกลงไปเลย เขาเจ้าถมได้จ้ะสูงๆอันนี้ ปกติมันจะเป็นพื้นต่ำๆจ้ะ พอดีข้อยมองเบิ่งในข้างๆอะนะ โอ้เลิกเติบ เขาเจ้าหักถมที่ในอันหัวนะจ๊ะ พู้นน่ะ จักรยานปั่นแบบครอบครัวก็มี ถูกใจเด็กๆแล้วจ้ะนี่ เจ้าก็พาลูกปั่นไปออฟโรดก็มี ลูกค้าก็เริ่มมีแล้วได้บัดนี้ค่ำมาแล้วลูกค้าเริ่มออกจากบ้านแล้วจ้ะ ก็เที่ยวเขาเจ้าก็ประมาณจั่งซี้แหละจ้ะนี่ ของเล่นเด็กน้อยก็มีสวนหย่อมตัวนี้เขาเจ้าก็ โอ้ ของเล่นหลากหลาย ตอนเปิดแรกๆหั้นสามร้อยฟินสองร้อยฟิน ประมาณซาวบาทค่ะค่าเข้า หรือว่าเดือนนี้เดือนรอมฎอนเขาเจ้าให้เข้าฟรีก็ได้ เห็นหม้องขายตั๋วอยู่ เพราะว่าสวนหย่อมคุมื้อนี้บางที่เขาเจ้าเฮ็ดสวนเขาเจ้าก็เก็บค่าเข้าตั๋ว ข้อยก็วกกลับมาหาอูฐคือเก่าจ้ะรอบกลางคืน มาส่องเบิ่งว่าค่ำแล้วมันมีคนมาขี่บ่หั้นนะ พอดีอูฐมันเมื่อยยืนแล้วมันก็นั่ง โอ้ข้อยอยากเอาดากไปนอยใส่เก้าอี้อันนั้นเด้ว่าขึ้นไปขี่หลังมันแล้วถ่ายรูปอะ ขึ้นบ่ได้ย้าน อืม แต่ว่าเขาเจ้าก็เอาอันนั่นปิดปากมันอยู่เด้จ้ะ มันบ่ได้เป็นอันตรายเฮ็ดหยังให้คนดอก แต่ว่าหักย้านคำผู้ย้านเนาะจ้ะ <laughs> เฮาเหยียบมันนั่นก็ขึ้นไปนั่ง แล้วก็มันก็พาลุกไปย่างโลดแหละจ้ะคันเฮาขี่ มันหักนั่งทางสะลอยเด้ ขี่เขาเจ้าเฮ็ดเก้าอี้ทางสะลอยจ้ะ มื้อมารอบนี้ได้ใกล้ชิดอันอูฐคัก
คอมเมนต์นั่งจ้ะ คอมเมนต์นั่ง
เพราะว่าอูฐมันนั่งหั้นนะ มันมีฟาร์มของมันอยู่เด้จ้ะ ฟาร์ม ฟาร์มอูฐ เดี๋ยวจักมื้อสิไปถ่ายปันเบิ่ง อยู่บาเรนจ้ะ เขาจะเป็นฟาร์มเลยจ้ะ ฟาร์มอูฐ ตอนนี้มันเมื่อยยืนแล้วกลางเว็นมันก็ลงนั่ง เขาเจ้าก็เอาแนวปิดปากมัน บ่ให้มันนั่นนั่นหั้นนะ เฮ็ดให้ให้คนบ่หรือจั่งใด เขาปิดไว้มันก็ไคกว่าเปิดมันไว้นะจ๊ะ คล้ายๆกับหมาหั้นนะ นี่จ้ะค่ำมาก็ไฟอันรถมานี่ก็สวยเด้อจ้ะบาดนี้ เพราะว่าความมืดกับไฟเนาะ มีฮอดเพลงพู้นเดะ บ่ได้มีแต่อั่นไฟเด้อจ้ะ
เออ <laughs> สวยขนาด
ไปต่อจ้า
Yalla.
ฮอดช่วงดึกจักหน่อยละคนเริ่มมาแล้วจ้ะ มีจักรยานปั่นขี่เลาะสนามนำจ้า แบบ family ก็สวย อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ไฟ โคตรว่าสวยงามจ้ะเอ้ย โอ้ยว่าบ้านเฮานี่บ่มีแล้วแบบนี้วะ เดี๋ยววะ เดี๋ยวเกษียณงานนี่ล่ะสิเมือเฮ็ดอยู่บ้านเฮาวะ เก็บเกี่ยวเอาความรู้มาช่วงนี้มาเลาะเที่ยว พู้นน่ะของเล่นเด็กน้อยเด้เดี๋ยวนี้ มื้อนี้มันเป็นนั่น fifteen รอมฎอนเนาะจ้ะ เป็นนัสฟา ฮาลาวาแจกขนมเด็กน้อย แต่ละคนก็ถือถุงเด้ เขาเจ้าสิได้ขนมแจก นี่เด้จ้ะเพิ่นแจกขนม คือกันกับวันเด็กนี่แหละจ้ะ มันสิเป็นนั่นมีวันแจกขนมเด็กน้อยคือกันกับบ้านเฮานี่แหละ อันนี้เขาเจ้ามาแจกอยู่สวนหย่อม ปกติบางอยู่บาเรนข้อยหมู่บ้านข้อยเขาเจ้าสิแจกอยู่เรือน เคาะประตูเด็กน้อยมาเคาะแล้วก็เอาขนมให้ คันบ่เอาขนมก็เอาเงินให้ แจกอันแบบหมู่บ้าน บ่คือบ้านเฮาเมืองไทยเด้อจ้ะ เขาเจ้าแจกอันอยู่โรงเรียนเนาะ แจกขนมวันเด็ก ข้อยคิดข้อยตีไปว่าแจกขนมวันเด็ก ผู้ใหญ่ก็ไปรอท่าเอาจนว่า คนเป็นร้อยขนมเพราะว่าบาง ห้าสิบห่อนี่ป๊าดเงินเพิ่นอึดเนาะว่ะ เป็นหยังจั่งบ่ซื้อมาหลายๆขนมมาแจกเนาะว่ะ อันนี้เขาเจ้าก็เอาอันกลองมาตี อ่า ต้อนรับใกล้สิเบิดอีดใกล้สิเบิดอันรอมฎอนแล้วนะจ้ะ พ้อเด็กแว้นค่ะเอ้ย ก็เลยเอาให้เบิ่ง แว้นขนาดคันชุดขาวนี่ โพดซะข้อยเบิ่ง <laughs> คันแข้ว จักแม่นมันแว้นบักน้อยๆอันนี้วะ กะเสือสิขี่รถอยู่บ้านเฮามอเตอร์ไซค์บ่มันสิบ่นอนขับพู้นบ่วะ เออ แม่เพิ่นนั่งเบิ่งอันเฝ้าลูกหั้น จักด่าลูกมันแว้นหลาย ข้อยละอดอยากหัว เหลียวเบิ่งก็อยากหัวอันใดก็ก็ได้เบิ่งเด็กน้อยเล่นก็ได้ เทิงตาแพงเทิงอยากหัวเขา เขาบ่รู้จักหยังหั้นนะ ที่เล่นไวไว พู้นน่ะจวดจ๊าดจวดจ๊าดอยู่ ก็ทีมเดียวกันไทเรือนเดียวกันหั้นล่ะจ้ะ เขาเจ้าก็หยอกกัน ปาดกันปาดไปปาดมา <laughs> มันโลดเห็นแล้วคันแข้ว เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
พอดี can show about we are near the train way.
يلا. Hey.
What yalla hey?
Well, very long.